สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเตียง ตัวนี้จะเป็นเตียงสองไกนะครับ ที บี TTC นะครับ ตัวนี้นะครับฟูกนะครับจะเป็นฟูกสี่ตอนนะครับ เป็นฟูกสี่ตอนพื้นนะครับ พื้นก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ เป็นพื้นเหล็ก ส่วนราวนะครับราวจะเป็นราวอลูมิเนียมสไลด์นะครับ วิธีการใช้งานของราวนะครับ บีบตัวสีส้มนะครับ บีบสไลด์ลง แล้วก็บีบสไลด์ขึ้น บีบขึ้นบีบลงทุกครั้งนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อล็อกแยกนะครับ ล้อแต่ละล้อเนี่ยสามารถล็อกได้ทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการล็อกล้อลูกค้าใช้เท้าเหยียบตัวยาวตัวนี้นะครับ เหยียบลงเลย เวลาปลดล็อกลูกค้าเหยียบตัวสั้นนะครับ ส่วนมือหมุนนะครับจะมีสองตัว จะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัวปรับขาตามรูปบอกเลย ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวปรับหัวขึ้นนะครับ วิธีการหมุนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถปรับความสูงของตัวเตียงได้นะครับ ตัวเตียงเนี่ยความสูงเนี่ยที่วัดจากพื้นถึงพื้นเตียงเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ เวลาเราปรับหัวขึ้นนะครับ ก่อนที่จะปรับหัวขึ้นทุกครั้งนะครับ แนะนำให้ลูกค้าปรับขาขึ้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คนไข้ไหลลงมาท้ายเตียงนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยปรับหัว เราต้องการขนาดไหนเราก็หยุดนะครับ ทุกตัวนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาปรับขึ้น เวลาเราจะหมุนลงเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขึ้นสุดลงสุด มันตึงมือเราก็พอ เราอย่าไปฝืนมัน เพราะว่าถ้าเราไปฝืนมันเนี่ยเดี๋ยวไกมันจะขาดนะครับ ตัวนี้ตัวมือหมุนเนี่ย ถ้าลูกค้าหมุนเสร็จลูกค้ากลัวเกะกะนะครับ ลูกค้าดึงตัวนี้ ดึงปลอกตัวนี้ ดึงแล้วก็พับ ดึงพับลง หรือว่าจะพับเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการใช้เวลาหมุนลูกค้าก็ดึงออกมาได้เลย เดี๋ยวเขาจะดีดล็อกของเขาเองนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเตียงนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ